กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ Vintage Hit Song ในวันนี้นะฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโต๊ะเลี้ยงปีใหม่
อืม
แบบตะวันตก
ครับ
นะไม่ใช่มาสมัยปัจจุบันนะครับแต่บอกว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับเจ้านายใช้คบค้าสมาคมสมัยรัชกาลที่ห้า
อ๋อก็ยุคนั้นก็คือยังไม่มีการทำแบบนี้ไง
อืม ใช่ยังไม่มีโต๊ะ
สำหรับบ้านเรานะแต่แต่แต่อย่างทางยุโรปหรือทางเมืองนอกเขาอาจจะมีมาก่อน
อ่า ใช่ไอ้โต๊ะยาวๆน่ะ
อ่าเขาเลยรับวัฒนธรรมมา
ฮะ
อ่ามันเป็นยังไงฮะ
การสร้างความสัมพันธ์อันดีของเจ้านายในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์และก็ชาวต่างชาติที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักเนี่ยเป็นสิ่งที่
อืม
จำเป็นตั้งแต่ครั้งอดีตเพราะต้องการที่จะรู้จักและก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น
ครับ ครับ
การเลี้ยงโต๊ะแบบตะวันตกก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความสมานฉันท์แก่ผู้จัดงานและก็แขกผู้มาร่วมงานได้เป็นอย่างดี
อื
นะ
ม
การเลี้ยงโต๊ะในแบบตะวันตกนิยมจัดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั่นเอง
ครับ
โดยจะจัดงานเลี้ยงโต๊ะขึ้นในพระบรมมหาราชวังอยู่เป็นประจำก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนะก็ตอนนั้นก็ยังเป็นปีใหม่ไทยอยู่
อืม อ่า
นะถือว่าเป็นปีใหม่
ครับ
เลี้ยงโต๊ะเฉลิมพระชนมพรรษาเลี้ยงโต๊ะจีนในเทศกาลตรุษจีน
อืม ครับ
เลี้ยงโต๊ะข้าวแช่สงกรานต์
อ๋อเขาแช่ครับ
อ่า ผู้เข้าร่วมงานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเจ้านายนะครับ
อืม
จะมีโครงเลี้ยงโต๊ะปีใหม่ของพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เนี่ยจะมีโครงมีความว่าปีใหม่ให้เลี้ยงพระประยุรวงศ์
ครับ
เชิญเสด็จทุกองค์พี่น้องขอให้ท่านจงทรงเจริญสุขเถิดนาภัยพยาธิอย่าพ้องแผกพ้นชนยืน
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็น
ก็คือเป็นหลักฐานว่าเนี่ยมีโครงในสมัยนั้นพูดถึงกล่าวถึงนี้
อ่า ใช่ นะครับก็พูดถึงเนี่ยประยุรวงศ์พี่น้องอะไรอย่างนี้
อ่า
นะครับเป็นการเลี้ยงฉลองกัน
ครับ
นะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงต่อไปของรายการนะว่ามีชาวตะวันตกเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันยังไง
อืม
นะสักครู่ครับ